คำเตือน คลิปนี้เป็นการบอกเล่าประสบการณ์ศัลยกรรมส่วนตัวเท่านั้นจ้า ไม่มีเจตนา ยัดเยียดความคิดของพวกเราให้กับผู้อื่นนะ เราสนับสนุนให้ทุกคนเคารพในรสนิยม และความแตกต่างของแต่ละบุคคลด้วยพี่สาว
วันนี้เราจะมาพับกบเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้เราจะมาพับกบ
พบกับ
พบกับ
โอ้ยเหี้ยจางมาก วันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่าเรื่องว่าทำยังไงเราถึงดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีได้ถึงตอนนี้ คือคนดูเข้ามาดูปุ๊บกดออกแล้ว
เอ อ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นก่อนว่า ในวันที่วัยที่พวกเรากำลังเด็กอ่ะเป็นวัยที่ค่านิยมบอกว่าเราต้องผอมขาวตาโตดัดฟัน
ทำแบบอืม
ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันนะเรารู้สึกว่าทุกคนสามารถสวยได้ในสไตล์ของตัวเองนะคะ ถ้าคุณสะดวกที่จะสวยแบบไหนก็จัดไปนะฮะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรานะคะ
อืม
เริ่มที่
อ่ะเริ่มเริ่มที่ไหนก่อนเริ่มที่ไหนก่อนต้องบอกว่าโชคดีที่แบบว่าแม่เป็นคนตาคมแล้วพ่อเป็นคนตี๋มากอะ
ทุกครั้งที่ถ่ายรูปถามมาว่ามึงสวยฝั่งไหนได้หมดนะ ในขณะที่กูไอ้ได้คือแยกกันอยู่ฝั่งนี้อะเข้าใจปะ
อืม
เริ่มแรกก็คือจัดฟันคือฟันแต่ก่อนไม่สวยเลยแบบไม่สวยเลยแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ไม่กล้ายิ้มเริ่มดัดฟันเร็วเริ่มตั้งแต่มสองค่าใช้จ่ายตอนนั้นประมาณหกหมื่นบาทจัดฟันอยู่ประมาณสองปีถอดตอนมสี่
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มที่จะแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยคือเราโดนอะไรบ้างหรือว่าไม่ไม่มีอะไรแค่อยากสวยขึ้น
คือไม่โดนเลย
โอ้ยเหี้ยชีวิต
โชคดีที่อยู่ในจุดที่เพื่อนรอบข้างไม่ได้อยู่ในการที่แบบโดนบูลลี่หรือสิ่งที่ทำต่อมาก็คือเลเซอร์ขนเพราะว่าเป็นคนที่แบบขนเยอะเป็นแบบ
อ่ะ
ตรงไหน
เอ้ย
ขาอะไรครับเนี่ยคือทำจักรแลก่อนแต่ว่าจักรแลมันเป็นเรื่องปกติป่ะที่แบบ
เออ
อืม
เออทำทำกันอะไรเงี้ย
เราด้วยความที่ไนท์เรียนบัลเล่ต์ด้วยป่ะมันก็แบบต้องเรชาแค่แรงหน่อย
เออใช่คือเหมือนมันต้องแบบ เออแต่ก่อนก็คือโกนทุกวันถอนทุกวันอะไรเงี้ยจนรู้สึกว่าแบบเออมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าเลเซอร์เราก็เลยไปเลเซอร์ก่อนแล้วก็เลเซอร์ขนขาต่อ
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าแบบโดนล้ออะไรโอ้ยขาเหมือนผู้ชายเลยอะไรเงี้ยบอก
อ่าอ่าแล้วทำไมแม่งไม่มีคนเหรอ
โอ้ย
เออ
กดแล้วจริงกดแทนจริงคือคนอื่นโดนบูลลี่หน้าอีนี่โดนบูลลี่ขาหน้ามึงไม่มีอะไรให้บูลลี่ใช่ไหมขาขามึงเลย
<laughs> โกรธทำไมอ่ะ จับไม่ว่าจะเป็นเล็บหรือขาหรือขนของมึงกูจะจับผิดให้หมด
เออกูจะจับผิดกูเห็นนะว่ามึงมีขนหนึ่งเส้นที่ขา
ดูตอน อันนั้นหมดไปสามหมื่นบาทต่อหกครั้ง
แล้วมันหายขาดไหม
มันไม่หายขาดแต่ว่าโชคดีที่เหมือนตอนนั้นไปแล้วมันเป็นโปรโมชั่นที่แบบว่าถ้าหกครั้งยังไม่หายอ่ะก็ยาวๆอ่ะ
อ่ายาวเป็นยาวยาว
ทีนี้มึงก็เลยยาวมาถึงถึงวันนี้เลย
ใช่
เว้ยคุ้ม
คุ้มคุ้มมากถือว่าคุ้มมากแต่
คุ้มสุด
ที่เดิม
ว่าตอนนี้ ที่เดิมอะตอนนี้โปรโมชั่นมันไม่มีแล้ว
อ๋อเพราะเขาเห็นเคสมึงไง
เออ เอออ๋อหลังจากนั้นก็คือยังเป็นปัญหาที่ขาอยู่เพราะว่าพอประมาณปีสามเป็นภูมิแพ้แบบภูมิแพ้หนักมากซึ่งมันเกือบที่จะกลายพันธุ์เป็นลมพิษอะแล้วก็คือคันแบบคันมากแล้วก็กลายเป็นว่ามันเป็นแผลแบบทิ้งรอยแผลไว้ที่ขาจากขาที่แบบเนียนมากอันนี้ก็คือหมดไปแบบ
เนียนเนียน
เป็นลมเหมือนกันไปหาโรงพยาบาลผิวหนังอโศกอ่ะเขาแบบใช้นวัตกรรมแบบว่าฉีดยาตามจุดต่างๆให้มันปรับสีผิวให้มันเท่ากันแล้วก็เลเซอร์แล้วก็ให้วิตามินจุกเหมือนกันหมดไปแบบ ร้อยเคเหมือนกัน
โอ้
ร้อยเคแบบกว่า
ทางหน้ากูเลย
ขอดูขาตอนนี้หน่อย
อ่ามีนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ก็
มันจะยังมีแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพอเรามานั่งคิดในจุดๆเนี้ย คือเราก็เลยรู้สึกว่าแบบจริงๆการมีขนแม่งไม่แปลกเลย ตอนที่เราอยู่ในยุคนั้นอะเราโดนตีกรอบไว้ว่าแบบผู้หญิงต้องไม่มีขนขา
ใช่
ผู้หญิงต้องแบบขาว ต้องดัดฟัน
อืม
ต้องฟันสวยอะไรเงี้
อืม
ใช่
ย
มึงทำอะไรอีกบ้างเนี่ย
อ่ะ เรา เราจะกลับมาที่หน้าเราแหละ
อ่
อ่าในที่สุ
อ่า
า
ด
เข้า
comeback ที่หน้าแล้ว
โตขึ้นใช่ไหม เริ่มทำงานในวงการถ่ายแบบหรือว่าโฆษณาอะไรเงี้ย การแต่งหน้ามันยากมาก เพราะว่าฉันเป็นคนที่ใต้ตาแบบ
สุดแสนลึกเหรอ
ลึกสุดใจโจกล้อง
อ่า
ใครจะมาบอกว่าเฮ้ยนอนน้อยหรือเปล่า หรือว่าแบบอะไร โอเคก็นอนน้อยด้วย แต่ว่าฉันเป็นแต่เด็ก ดู คือมัน
แล้วหน้ามึงเหวี่ยงแต่เด็กเหมือนกันหน้ามึง
เออ หน้าเหวี่ยงแต่เด็กเหมือนกัน
ขอดูหน้าหน่อย
ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา เพราะรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงๆ มันแก้ปัญหาด้วยการนอนไม่ทันแล้วอะเออ ลอง search หาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีความคิดว่าแพงอะดี ก็เลยล่อไปเลยจ้ะ สองซีซี สามหมื่นสอง
ถามจริง
เออ
ถามจริง
แพง ก็ ก็เห็นผล เห็นผลแบบดีเลยอะไรเงี้ย แต่นอกจากฉีดหน้า ดิฉันก็เคยฉีดแขน เนื่องจากดิฉันเป็นคนอวบอ้วนตั้งแต่เด็ก ด้วยความแบบเราทำงานด้วยอะไรเงี้ย มันออกกล้องมันอะไรเงี้ย ก็คือแบบ
สงสารพี่ที่เขาต้องรีทัชแขน
อ่า
อ่า
ให้เรา
ใช่ ก็เลยแบบ อ่ะ ลองไปฉีดหน่อยอะไรเงี้ย แต่สำหรับไนนะ รู้สึกว่าไม่ได้เห็นผลขนาดนั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ทำอะไรมาอีกเลย จนเนี่ยเพิ่งไปทำกับไอด้ามา เพราะว่าเรารู้จักกับคุณไอ
เนี่ย
อ่า
ด้าแล้วไง
แล้วเรา
มึงไปทำอันนี้สิ ไปทำอันนั้นสิมึงเอเจนซี่
อืมอืม เหมือนได้ค่าคอม
แต่ไม่เคยได้นะไม่เคยได้เลยหรอก
แต่ไม่เคยได้นะไม่เคยได้เลยหรอก
แล้วก็เลยปรึกษาไอดา ไอดาก็เลยพาไป พอเดินเข้าไปบอกหมอว่า หมอคะหนูอยากเออแค่ลิปกรอบหน้าอะไรเงี้ยค่ะ โบไปเรื่อยๆ
เออ
โบไป ถ้าสมมติว่าหนูไม่โบนะ
เออ
ตรงนี้มันจะ ค่ะ ก็เลยไปทำฟิลเลอร์ใต้ตา ลิปหน้าบวกกับโบท็อกเยอะเหมือนกันนะ
ทำเยอะเหมือนกัน
เหตุผลที่ทำให้เรากลับไปฉีดอีกรอบ เพราะว่าแบบเนี่ยคือใต้ตามันกลับมาแล้ว
มันกลับมา
คือมันจะเป็นร่องอ่ะ คือมันเป็นร่อง
อืม
รอบนั้นก็คือโดนไป ฉีดใต้ตาก็มีความรู้มากขึ้นนะคะ สองซีซีโดนไป หมื่นแปดพัน ถูกลงครึ่งครึ่ง
แล้วผลลัพธ์เหมือนกันไหม
เหมือนกันเดะ โบท็อกกับลิป มันเป็นโปรโมชั่นอยู่ สี่เก้าเก้าเก้า ช่วงนี้ก็เข้าคลินิก
อืม
กดสิวอะไรเงี้ย ไนท์จะฝากหน้าไว้กับ Skin Doctor
โอเค
ค่ะ
มีอะไรอีกไหม
มีอะไรที่
ไม่มีแล้วจบ
มันน้อยจังวะ ต่อไปก็เป็นของเรานะคะ คือจริงๆเราเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วในช่องของตัวเองใช่ปะแต่ว่าวันนี้จะมาพูดอีก เพราะว่าแบบก็มีทำเพิ่มเติมอะไรเงี้ย เมื่อก่อนตอนที่แบบอยู่แบบประถมก็แบบอายอยู่โรงเรียนหญิงล้วน
เออ
ก็จะเป็นคนห้าวๆไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
แต่พอกูได้เข้าโรงเรียนสหะเราก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้ชาย
อ่า
และด้วยตอนนั้นที่เขาบอกว่าต้องขาวสวยหมวย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าผู้ชาย
แฟชั่นมันแบบว่า
เออแฟชั่นมันเลิศ
ยิ่งใหญ่
มันคือน้องน้ำกับพี่โชนในยุคนั้นมึงเข้าใจ
เออ
อืมเห็นภาพมะขามเปียกขัด
ปะ เออ มึงแล้วกูทำอย่างนั้นจริงๆ
โอเค
เคยกินกูต้า กินวิตามิน ซึ่งกูไม่เคยกินอะไรหมดเลยเพราะว่ากูขี้เกียจกินก็เลยไม่ได้ผล
อืมมันเป็นเรื่องปกติปะ มันไม่ได้
แต่สิ่งที่กิ หนักมากๆในช่วงนั้นก็คือยาลดความอ้วนค่ะ เพื่อนทักว่ามึงผอมมากแล้วผอมโทรมอะทุกคนเข้าใจปะแล้วพอเราโดนเพื่อนทักตอนนั้นเราแบบเชี่ยมันไม่ได้แล้วกูโทรมมากก็เลยเลิกกิน สรุปพอกูเลิกแดกทุกอย่างคือมันเพิ่มขึ้นมามันรู้สึกว่าเนื้อกูแน่นมากๆแล้วกูรู้สึกว่ากูหนักเตงกูรู้สึกว่ากูไม่ healthy อะไรเงี้ยส่วนเรื่องผิวนี่ทุกคนเราบอกเลยนะว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนผิวเนียนจะเห็นได้ว่าเป็นคนมีกระ อย่าเพิ่ม
โอ้ย
กระ
มีเหมือนกัน
กูรู้นะพวกมึงคิดอะไรอยู่อ่ะกูรู้นะคือตอนเด็กเรารู้สึกว่าเราต้องขาวแต่พอโตมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องกระอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติทีนี้เคล็ดลับของเรานะก็คือเราไม่ได้อยากขาวแต่ว่าเราอะ
เป็นคนมีกระ
concern เรื่องความชุ่มชื้นเรารู้สึกว่าคำว่าผิวดีไม่ได้เท่ากับผิวสีอะไรก็คือพูดเข้าเหมือนแบบ
อืม
เหมือนจะเข้า
เออ
สปอนเออ
สินค้านะ
เออ
เหมือนจะเข้าสินค้าแล้ว
กูพูด
ไหน
เหมือนอีกนิดนึงจะหยิบตะเด้งอย่างเงี้ยแล้วอะ
จริงๆเออซึ่งไม่มีนะคะ
เออ
ก็คือทุกวันนี้หลังอาบน้ำปุ๊บเราทา
อืม
oil เลยซึ่ง oil ก็คือใช้ oil Johnson สีม่วง
อ่าออยของที่แบบใช้ตูดเด็ก
ดีมากๆแล้วก็เวลาไปออกแดดนะคะให้ทากันแดดส่วนใหญ่กูทานี่
อืม
Banana Boat แบบ
ต้องทา
อ่า
ฉีด ซึ่งดีมากเพราะว่าพอมันเป็นแบบฉีดมันทำให้ผิวตัวเราเงากว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาไปออกแดดมันก็จะแบบผิวสวยฉ่ำมากๆเรื่องผิวถัดไปต่อไปเรื่องผมแม่กูพูดเยอะมากเพราะว่ากลัวทั้งตัวก็คือเรื่องผมของกูเนี่ยมีปมเพราะว่าก่อนผมฟูมากตอนนั้นรู้สึกว่าผมเตงคือแบบไม่ได้เลยคือต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบให้ทุกคนไม่เห็นผมเตงอะพอโตขึ้นก็เลยเริ่มที่จะไปยืดผมซึ่งเราก็ยืดประจำทุกปีนะคะปกตินะจะยืดแถวบ้านก็คือราคาพันสองแต่ว่าพอเริ่มเป็นบล็อกเกอร์ก็มีร้านที่ชวนไปให้ยืดผมอะไร
เออ
อืม
ร้านอเดย์เนี่ยก็ยืดดีมากทุกคนแต่ว่าราคาก็จะสูงหน่อยแต่ว่าบริการก็คือแบบโคตรดีคือกูไปนอนได้เขาสระผมแล้วกูเหมือนได้นวดอะนอกจากเรื่องผิวกับเรื่องผมแล้วก็คือเรื่องฟันก็คือดัดฟันเหมือนกันนะคะดัดฟันแถวบ้านราคาหมื่นกว่าบาทดัดประมาณสามปีซึ่งนี่จะให้ดูว่าเมื่อก่อนอะคือมึงฟันกูบ่ได้เลยแล้ว
ไหนอะ
เออเออ
หน้ากูก็ไม่ได้ด้วย ฟันซี่นี่ของเราอะมันบิ่นแบบหักอย่างเงี้ยสมมติว่านี่เป็นฟันฟัน
<laughs>
เก็ต
กระต่ายใช่ปะนี่ฟันข้างอยู่อย่างเงี้ยแล้วคือมันแบบมันบ่ได้แล้วคือตอนนั้นเราก็ชอบร้องเพลงใช่ไหมแล้วบางทีเราต้องไป
เออ
cast งานนู่นนี่นั่นอะคือกูโดนบูลลี่
อืม
อืม
เขาบอกว่าทำไมไม่ดัดฟันกูแบบไม่มีตังค์
อืม
พอดัดเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอใจทุกวันนี้ก็คือดัดเพิ่มนะคะที่ Teach Talk Clinic ก็คือดัดเป็นแบบว่า Invisalign นะคะเรื่องดัดฟันเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นก็คือทำจมูกคือเป็นคนที่หน้าผากอะโหนกโนนมากและแถมมีคางแต่เสือกไม่มีดั้งแต่ความโชคดีคือเป็นคนจมูกเล็กตั้งแต่แรกแล้วคือเป็นคนแบบไม่ได้จมูกบานอะไรเงี้ยเราทำจมูกที่ซองเนคลินิกในราคา
เออ
สามหมื่น บาทซึ่งจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ราคาเท่านี้แต่คือมีคนบอกว่าให้เราไปทำตอนนั้นต้องเข้าแบบโมใช่ปะพี่ที่โมบอกว่าให้ไปทำจมูกเลยสัปดาห์หน้าไปทำเลยกูงง
อืม โอเคมีงานเข้า
เออ มีความรวดเออ
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าทำเราจะต้องมีงานเข้าแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนกูไปทำในราคาหมื่นกว่าบาท
คือที่คลินิกเดียวกันด้วย โอเค
ก่อนที่กูจะไปทำหนึ่งวันที่เขาโทรมาบอกว่าเพิ่มเป็น สามหมื่นห้าพัน ไหมแบบสวยเลยกูถามว่าสวยเลยคืออะไรเขาบอกว่าสวยเลยอะ
แล้วสามหมื่นไม่สวยเหรอ
แต่พอทำแล้วก็โอเคก็เริ่มมีงานแต่ว่าเริ่มมีงานก็ไม่ได้มีงานจากโมนะ
อืม
กูไม่เคยได้งานจากโม
โอเคช่างมันเถอะ
พอทำจมูกใช่ป่ะหน้าเราก็เริ่มพุ่งขึ้นแล้วก็เริ่มถ่ายรูปแล้วมันก็เออหน้าสวยนี่นั่นก็เริ่มมีคนกดไลค์อินสตาแกรมเยอะแล้วก็เริ่มแต่งหน้าหนักขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มมีคนชวนไปฉีดหน้าซึ่งตอนนั้นเราก็ไปฉีดที่
อืม
V Square ครั้งแรกนะคะก็คือไปฉีด fat กับฉีดโบท็อกซ์อันนี้กูต้องพูดเพราะว่ากูฉีดไปแค่หนึ่งครั้ง แล้วกูอ่ะนั่งอยู่บนรถที่มีอีเนยกับอีด้าอีด้าหันมาจับมือกูแล้วบอกว่า
ตอนนั้นกูพูดอะไร
จับมือด้วย
จับมือกู
ว่ามึงอย่าไปฉีดเยอะนะเว้ยไม่ดี อยากตบปากตัวเองพี่ดอก
คือถ้าคนอื่นพูดก็จะไม่พีคไงแต่อีด้าเป็นคนพูดใส่กูซึ่งตอนนั้นทุกคนหน้าเราเดฟมากคือแบบเหนียงหายเลยคือฉีด
เออ ใช่
อืมอืม
fat ฉีดโบอะไรก็คือหายหมดแล้วก็ไปสักคิ้วนะคะที่มาสเตอร์อะไรสักอย่างเดี๋ยวแปะรูปให้ดูอันนั้นก็คือไปฟรีเหมือนกันเพราะว่าเริ่มเข้าวงการแล้วเริ่มมีคนให้ไปแบบว่า
รีวิวหนึ่ง
ไปเป็นเออไปรีวิวไปแบบเป็นเคส
อืม
รีวิวหน่อยเนี่ยก็ไปก็ไปสักคิ้วแต่ตอนนี้ไม่ไม่มีแล้วนะคะไม่เหลือก็คือสักมานานแล้วมันหายหมดแล้วอ่ะเสร็จปุ๊บก็ไปเลเซอร์เลเซอร์ก็คือเลเซอร์รอยสิวเลเซอร์จักระแล้ที่ดรแบงค์คลินิกนะคะตอนนี้จักระแล้ก็คือคือตอนนี้มันก็ยังแบบก็ยังคล้ำอยู่แต่เรารู้สึกว่าโอเคแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันคล้ำมากๆเพราะว่าเราแพ้แอลกอฮอล์ซึ่งทุกวันนี้นะคะทุกคนผ่านไปแล้วหนึ่งปีกูไม่ได้กลับไปเลเซอร์ขนอีกเลยเพราะไม่ขึ้น
เออเออ อืม ปังมาก
ก็ไม่มีอะไรนะคือตอนนี้ก็คือเหลือแค่กูฉีดโบท็อกครั้งล่าสุดเพราะว่ากูไปดูโกมุนยอง
แล้วหน้าเขา
แล้วก็มันยองหน้าเล็กมาก
หน้าเท่านี้แล้วกูรู้สึกว่าทำไมเขาสวยขนาดนี้แล้วกูรู้สึกว่ากูยอมไม่ได้นั่นแหละทุกคนก็คือไปฉีดที่
เออ
True Touch Clinic นะคะซึ่งดีมากทุกคนตอนนี้คือมันหายไปบ้างแล้วนะแต่เรารู้สึกแล้วว่าเราอะฉีดโบท็อกแบบลิฟต์กรอบหน้า
อืม
มันจะทำให้หน้าเราอะไม่ได้ตอบคือทุกคนเข้าใจว่าพอเราเป็นคนที่กรามอะก็คือมีแต่ว่ามีน้อย
อืม
แล้วหน้ายาวแล้วพอมีคางปุ๊บอะพอยิ้มปุ๊บมันเลยมีแต่แก้ม
อืม
เราก็เลยโอเคไปฉีด fat พอฉีด fat ปุ๊บเขาก็เลยลิฟต์กรอบหน้าให้ทุกคนแล้วคือหน้าเราแบบคือมันอยู่ในกล้องแล้วมันชีวิตดีมากเราแทบไม่บีบหน้าตอนนี้อ่าโอเคหลักๆเราก็ประมาณนี้นะคะ
มาแล้วตัวพีกอะ
มา มาอ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าแบบตั้งแต่เด็กๆอ่ะก็คือเอาจริงๆก็คือแบบว่าคนรอบข้างหรือแม่อย่างเงี้ยก็จะบอกว่าน่ารักอยู่แล้วเว้ยไม่ได้รู้สึกตัวเองไม่น่ารักแล้วก็แบบว่าพอเหมือนอันเนี้ยน่าจะเริ่มเข้ามหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเริ่มเข้ามหนึ่ง
ซึ่งเป็นเป็นยุคที่ทุกคนก็ชมด้วยว่ามันน่ารัก
ตอนนั้นคนก็ยังบอกว่าน่ารัก
ไม่แล้วความตัว
เออมันมั่น
อยู่
เล็กแล้วมันแบบ
เมื่อก่อนมันก็มั่นว่าตัวเองน่ารัก
แต่ว่ามาโดนแบบที่เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยอ่ะเพราะว่าเข้ามหนึ่งเราโดนแบบว่าเหมือนจะโดนเลือกไปออกงานแล้วเหมือนแบบมีครูแบบว่าเอ้ยคนเนี้ยแบบว่าเอ้ยโอเคนะเหมือนน้องแบบรำดีอะไรเงี้ยแต่ครูอีกคนนึงก็มาบอกว่าแบบแต่ไม่สวย
แต่ไม่สวย
เขาพูดใส่หน้าฉันอย่างงี้ว่าฉันไม่สวยตอนนั้นเด็กมันจำไม่ลืมอ่ะทุกคนนึกออกปะก็เลยแบบโอเคฉันไม่สวยฉันจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เริ่มดูแลผิวแบบสุดจะหนักเริ่มกินกูต้าคอลลาเจนจนกระทั่งก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพราะตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีตังค์แบบว่ายังแบบเด็กอะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าดัดผมยืดผมเพราะก่อนหน้านี้ผมหยิกฟูอะหยิกฟู
อืมอืม
เออแต่มันฟูน่ารักไง
มากๆก็แบบเออ แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกค่านิยมตอนนั้นฉันก็รู้สึกว่าฟูมันไม่น่ารักเออมันไม่น่ารักก็ไปยืดจ้ะแล้วต่อมาก็เริ่มเข้าสู่การปรับเปลี่ยนโครงหน้าจริงจัง <laughs> ก็คือเริ่มดัดฟัน
ต้องตรงผมต้องตรง <laughs>
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ให้ดูก่อนว่าฟันโอ้ยนี่คือก่อนถอดสิบเอ็ดซี่คือฟันเยอะแล้วยื่น
มึงฟันมึงมีกี่ซี่วะหมอได้บอกปะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าแต่ว่า
ตอนนี้ฟันมึงเหลือกี่ซี่มึงลองนั่งนับนะ
ก็ดัดฟันอยู่ประมาณ สามสี่ปีนั่นแหละก็ตั้งแต่ม หกจนถึงปีสามพอเริ่มดัดฟันพอใกล้ๆจะถอดแล้วช่วงที่ใกล้ๆจะถอดเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้าอ้วนว่ะแบบว่าหน้าเริ่มอ้วนเริ่มแบบมีมีแบบว่าแฟตๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่ากรามเราก็ไม่ได้ใหญ่นะจะเป็นที่แก้มแปลว่าแก้มมันคือไขมันไขมันต้องเอาตัว fat ก็เริ่มฉีด fat ไปหนึ่งแมทแล้วพอฉีด fat ปุ๊บก็เออก็รู้สึกเฮ้ยมันมันก็หน้าเล็กลงก็น่ารักดีนี่ว่ะหลังจากนั้นถอดเหล็กปุ๊บก็เริ่มหาอีกว่าแบบทำอะไรอีกให้เราน่ารักกว่านี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราจะทำจมูกโดยจมูกไอด้าเลือกทำที่คลินิก Fortune Clinic ก็คือทำกับคุณหมอนิดจะบอกว่าราคาดีมากคือจริงๆราคาเต็มหมื่นหกเอง
อืม
แล้วไอด้าได้ส่วนลดอีกเว้ยเพราะว่าเป็นนักศึกษา
ด้าได้ส่วนลดอีกเว้ยเพราะว่าเป็นนักศึกษา
ส่วนลดไป สี่พัน เหลือ หมื่นสองพัน
กูไม่ได้ส่วนลดกูได้ส่วนเพิ่ม
เออ
แล้วให้ดูหน้าอันนี้คือแบบหน้า origi ที่ก่อนก่อนที่จะแบบก่อนทำจมูก
ปังมากเป็นแบบมีรูปชัดเจนเวอร์
เอออันนี้คือแบบ
รูปแบบ before after
รูปก่อนทำจมูกพอทำจมูกแล้วอะแต่ทำไมยังต้องไปฉีดหน้าต่ออันนี้คือทำจมูกแล้วแต่ว่าหน้าอ้วนมากทุกคนแล้วคือตอนนั้นเรารู้สึกว่ากูแค่ฉีด fat อย่างเดียวไม่อยู่แล้วแหละ <laughs> ก็เลยไปแบบหาความรู้เพิ่มเติมว่าเอ้ยอะไรยังไงบ้างคราวนี้ก็เลยรู้จักนวัตกรรมใหม่ที่ชื่อว่า HIFU อีกก็เริ่มไปทำ HIFU พอทำ HIFU แล้วก็ทำ fat HIFU fat lipo ทำหมดเลยจ้า
อ่าทำ ทำหมด
ว่ามึงอย่าไปฉีดเยอะนะเว้ยไม่ดี
ทุกวันนี้ถ้ามึงตายถ้าเผาอ่ะไฟออกมาเป็นสีฟ้านะเว้ย
สีฟ้า
พวกเป็นสารเคมี
แล้วแบบว่า คราวนี้รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราแต่งหน้าเริ่มสวยแล้วก็คือหมายถึงว่าอามันแล้ว <laughs> ความมั่นเริ่มมาแล้วแต่คราวนี้อยากเป็นคนสวยที่ล้างหน้าก็สวย
เริ่มสวยแล้ว
อ่าโอเค
อยากเป็นคนสวยที่ล้างหน้าก็สวย
เป็นคน เพราะว่าเราใช้
ไม่ไม่มี
ยัง
ไม่มีสปอนด้วยไอด้าก็เลยเริ่มที่จะเริ่มไปสักปากกับสักคิ้วแต่โชคดีมากที่ตอนนั้นสักกับร้านที่พี่รู้จักเขาว่าไม่คิดเงินเพราะเหมือนเขาอยากให้เราไปเป็นแบบแบบเป็นแบบร้านเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออให้สักฟรีไปเลยก็คือสักคิ้วแล้วก็สักปากนะคะคือคิ้วมันอะตอนแรกก็แอบรู้สึกว่าแบบในตอนนั้นอะมันเป็นสีชัดไปนิดนึงแต่ตอนนั้นไม่มีความรู้เรื่องสักปากสักคิ้วเลยแต่ไว้ใจพี่เขามากก็เลยเออไปทำลองไปทำกับเขาดูอย่างงี้หลังจากนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็คือมีฉีดหน้าอะไรปกติแต่ว่าที่เพิ่มเติมมาก็คือฉีดสัดส่วนเป็นความไม่พอใจของตัวเองว่าก็ลดความอ้วนแหละก็แบบว่าออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่มันก็มีแบบจุดที่มันลดไม่ทันใจที่เราต้องไปใช้งานเนี่ยก็ฉีดตามสัดส่วนแบบไหนก็คือแบบว่าฉีดแฟตตรงแขนบ้างตรงขาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือเทรนด์ใหม่มาแรงแม่ดิวอริสราของฉันฉันก็แบบว่าด้วยความที่แบบเข้าใจปะเขาสวยมากแล้วแบบว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำอยู่แล้วไอ้ด้าจะบอกเพื่อนว่าแบบอยากฉีดปากอยากฉีดปากอยู่แล้วก็เลยก็ฉีดมาสองซีซีข้างบนหนึ่งซีซีข้างล่างหนึ่งซีซีที่เอ่อแม็กแม็กโกบีฟิลน่าจะซีซีละ
เออเออ ปังเวอร์
เจ็ดพัน มั้งคะถ้าจำไม่ผิดประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง มั้งแต่ว่าไอ้ด้าได้ส่วนลดเหลือ หกพันสามร้อย ก็สองซีซีก็ประมาณหมื่นกับหมื่นสามประมาณหมื่นสามได้ประมาณนี้ต้องศึกษาดีๆฟิลเลอร์เพราะว่า ถ้ามันไม่สลายหรือมันเป็นของปลอมมันจะทำให้เป็นก้อน ฉะนั้นอ่ะอยากให้เลือกคลินิกดีๆ หรือว่าศึกษาอันเรื่องนี้ดีๆก่อน อย่างของไอด้ามันจะสลายร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือ
มึงเป็นคนเยี่ยม
เออเราต้องศึกษาทุกคน
ทุกวันนี้นะ กูงงมากว่าดิวอริสราเข้าบ้านกูหรือเปล่า
อ่ะเราลืมถามกันไปว่าทุกวันเนี้ยพอใจในตัวเองกันยัง
ถ้าถามตอนนี้ก็หลังจากไปฉีดปากมาก็พอใจแล้ว ก็พอใจสักที่เถอะอืมเออ
อ่ะแล้วนายนายพอใจไหม
พอใจคือเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่ามีพลังบวกกับตัวเองมากฉันส่องกระจกแล้วฉันพูดกับตัวเองทุกวันในกระจกว่าสวย
อืม ใครเถียงได้
แต่อีนี่มันสวยจริง
ส่วนของกูก็คือพอใจ ถึงแม้ว่ากูจะมีพุงบ้าง สุดท้ายแล้วถ้าอยากจะปรับปรุงหรือดูแลตัวเอง ให้ทำเพราะตัวเองอยากทำอย่าไปทำเพราะคนอื่นบอกให้ทำ
อืม
อย่าเอามาตรฐานของโลกหรือของคนอื่นมามาจัดตัวเองอะ
ใช่
โอเค วันนี้นะคะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย
ได้
จบ
บ๊ายบาย
บาย